ถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วหลายคนอาจจะนึกถึงแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามตามธรรมชาติ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าที่นี่ยังมีตึกรามบ้านช่อง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคลาสสิก และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตสุดชิคสุดฟินของผู้ที่มาภูเก็ตอีกด้วย นั่นคือย่านโอทาวจะเป็นยังไงหยิบกล้องถ่ายรูปแล้วเดินตามมาดามมาได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คืออาคารสถาปัตยกรรมที่เรียกกันว่าชิโนโปรตุกีสคำว่าชิโนหมายถึงชาวจีน โปรตุกีสก็คือชาวโปรตุเกสนั่นเอง เพราะที่ภูเก็ตแห่งนี้ย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว มีชาวจีนเดินทางเข้ามาพำนักอาศัย เพื่อทำการค้ากับชาวมาเลซึ่งเป็นชาวพื้นเมือง ครั้นเมื่อชาวโปรตุเกสหรือชาวยุโรปเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่บ้าง ก็ได้นำเอาศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนวิทยาการของตะวันตกเข้ามาเผยแพร่ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันอาคารเก่าแก่สุดคลาสสิกนี้ได้ถูกปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามเพื่อการท่องเที่ยว ขณะที่หลายอาคารได้รับการปรับเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก รวมถึง boutique hotel ที่พักขนาดเล็กสุดเก๋ในบรรยากาศเมืองเก่าอันชวนหลงใหล อย่าลืมนะคะ มาภูเก็ตทั้งทีต้องมาถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมยุโรปในประเทศไทยที่นี่เลยค่ะ